กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกมอนิเมะชื่อดังเลยก็ว่าได้นะครับผมก็คือนินจาจอมคาถานารูโตะนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยผมเคยเล่นไปแล้วนะครับผมในสมัยก่อนนะฮะแต่วันนี้นะครับผมอัปเดตใหม่เข้ามาผมคือการที่มีภาษาไทยแล้วเว้ยทุกคนนี่คือแบบว่าดีมากๆเลยละกันนะครับผมถ้าใครนะผมชอบอนิเมะเรื่องนารูโตะอยู่แล้วนะฮะก็สามารถโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้ละกันนะครับผมวิธีการโหลดก็ไม่ยากเลยนะฮะสามารถไปดูได้เลยละกันพอเพื่อนๆผมกดเข้ามาภายในตัวแอปพลิเคชันแอป X7 Game นะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอารมณ์คล้ายๆกับ Play Store บ้านเราเลยนะครับผมและในการ search ก็ง่ายมากเลยเพื่อนๆสามารถ search ได้เลยนะเราสามารถ search โค้ดลับก็ได้เหมือนกันก็คือ 14237 นะครับก็จะเจอกับนารูโตะแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้รวมถึงนะครับผมเราก็สามารถ search ชื่อเกมได้เหมือนกันนั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีบอกหมดเลยนะครับผมว่าเขาจะมีแจกโค้ดนะครับผม3โค้ดนะครับผมแล้วก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าเซิร์ฟต่อไปจะเปิดวันไหนนะครับผมแค่นั้นแหละนะครับเราก็สามารถโหลดแล้วก็ติดตั้งได้แล้วนั่นเองนะฮะและพอเพื่อนๆโหลดนะครับผมทางแอปก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมคือการเช็คอินนะครับผมในการที่ใช้เพียงแค่ Google ของเราในการสมัครนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีอีเมลของสมัครเกมนี้นะผมก็สามารถสมัครได้เพียงแค่กดตรงนี้เลยนั่นเองนะครับมันก็จะพาเราไปสมัครก่อนนั่นเองนะครับคือการที่กรอกอีเมลเสร็จแล้วก็ get code เนี่ยผมและโค้ดก็จะส่งให้กับอีเมลของเราและเพื่อนๆก็สามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างสบายแล้วนั่นเองนะฮะแค่นั้นเลยนะครับง่ายมากๆเห็นไหมครับผมการโหลดเกมนี้นี่ก็ไม่ยากเลยนะครับผมแถมในการสมัครเนี่ยก็ใช้แค่อีเมลของเรานะครับผมไม่ต้องใช้บัตรประชาชนจีนหรือว่าสมัครอะไรให้ยุ่งยากเลยละกันนะครับและวิธีการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเนี่ยก็ง่ายเหมือนกันนะครับเพียงแค่เราเนี่ยผมกดเข้ามาในไอคอนแอป X7 Game นะครับผมมันก็จะมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายนะครับให้เรากดมาปุ่มนี้แล้วก็กด translation ได้เลยละกันนะครับซึ่งสำหรับในการแปลเนี่ยมันจะเป็นการแปลหลายภาษามากๆเลยละกันนะครับผมแต่ส่วนตัวนะตอนนี้เนี่ยทางแอป X7 Game นะผมมีแปลภาษาที่แบบใหม่ก็คือการแปล auto ภายในตัวเกมให้เลยเว้ยอันนี้คือเป็นระบบที่ดีมากๆเลยละกันนะครับผมสำหรับตรงนี้นะซึ่งระบบการแปลภายในตัวเกมนะครับผมแอป X7 Game เนี่ยก็เพิ่งมีได้ไม่นานด้วยนั่นเองนะครับผมก็เลยอาจจะแปลแบบไม่ถึงกับ 100% มากนะครับผมมันอาจจะเป็นประมาณสัก 70% 80% นะแต่ก็มีหลายภาษามากๆเลยละกันนะครับผมในการที่แปลในตัวเกมได้นะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นฟังก์ชันที่โคตรดีนะครับพอเรากดไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กด start ได้เลยละกันนะครับทางแอปเนี่ยก็จะรีเกมให้1รอบนั่นเองนะฮะและพอเข้าสู่เกมก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันนะครับก็จะมีภาษาไทยเพิ่มขึ้นมาให้กับเราแล้วนะครับผมซึ่งในการแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะทำให้เรานะครับผมเล่นเนื้อเรื่องรวมถึงทำภารกิจนะครับผมรายวันทำภารกิจรายสัปดาห์อะไรต่างๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะฮะอย่างเช่นตรงนี้เลยนะครับผมเป็นภารกิจรายวันใช่ไหมมันก็จะบอกเลยนะผมว่า login นะผมได้ภารกิจนะผมส่งคะแนนให้เพื่อนนะผมสามารถ summon 3ตัวละครนะผมเข้าร่วม arena 3ครั้งนะผมท้าทายบูโดกัน3ครั้งเห็นไหม คือมันแปลไทยแล้วเราเข้าใจนะครับผมอันนี้ก็คือจบแล้วแหละนะครับผมทำให้เราน่าจะเล่นเกมนี้ได้สบายมากขึ้น แต่ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับผมยังไม่เคยเห็นผมรีวิวนะครับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว turn-based นะครับผมสามารถจัดทีมได้ทั้งหมด 5 ตัวละครนะครับผมและแผนเนี่ยก็จะมีตัวละครตัวหน้าตัวกลางและก็ตัวหลังนะครับซึ่งเราสามารถจัดแผนได้ทั้งหมด 6 แบบเลยนั่นเองนะครับผมนี่นะฮะมีแผนประมาณนี้นะครับและตัวละครเนี่ยก็จะมีธาตุนะครับผมที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมในการชนะธาตุแพ้ธาตุนะครับและในทีมของเรานะครับถ้าใส่ตาม combo ของมันนะครับก็จะมีในการเพิ่ม stack ให้กับตัวละครธาตุนั้นๆได้โหดมากขึ้นนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูในเกมดีกว่าว่าการต่อสู้เนี่ยเป็นประมาณไหนละกันนะครับรวมถึงมีสัตว์เลี้ยงให้เราด้วยนะครับผมเป็นคู่หูนะฮะสัตว์เลี้ยงแต่สัตว์เลี้ยงสำหรับผมอะหน้าตาไม่ค่อยเท่เลยอะมาดูน่าเกลียดน่ากลัวมากเลยนะฮะและนารูโตะเราปล่อย skill ไปก่อนนะครับผมเป็นการแยกเงาพันร่างแล้วก็ซากุระปล่อยด้วยการไปก่อน1ทีนะผมตายเป็น1ตัวละครแล้วเป้าหมายเนี่ยผมแล้วก็ skill ไปเลยผมแสงอุตสานะฮะแล้วก็โจมตีไปอีกหนึ่งรอบผมปรับทักษะเวทมนต์มือสังหารนะผมแล้วก็มาแล้วผมปล่อย skill ไปก่อนนะผมอาจารย์ของนารูโตะนะครับผมฝ่ายตรงข้ามทำการคิวมานารูโตะปล่อย skill คืนมานะครับผมแต่เรื่องเราพลังเราโหดมากเพราะเราเวล100นะผมสำหรับนารูโตะร่างของเรานะฮะตอนนี้เราโดนคาถาขึงไว้ก่อนแต่ซากุระก็บอกแล้วยังไงผมตบไปก่อนหนึ่งทีแล้วจนตายเลยนะครับผมดินแดนระเบิดนะครับผมตบไปแล้วก็ตีธรรมดาไปไม่ได้มีอะไรมากมายจนตายเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับผมแล้วก็ทำการฮิวมาก่อนฮิวทำไมเดี๋ยวก็ตายแล้วนะครับผมนารูโตะปล่อย skill ไปปึ้มโอ้โหเบามาก อ๋อนารูโตะอันนี้ตั้งหากละในเคผมจบเกม <laughs> ไอ้เมื่อกี้คือก็นารูโตะได้แหละนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงของนารูโตะนะทุกคนนะ ถือว่าได้อยู่อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับ gameplay นะครับผมซึ่งมันก็จะลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับผมเห็นปะอันนี้ผมก็เคลียร์ไปหลายด่านแล้วเนาะซึ่งด่านเกมนี้โคตรเยอะเลยรวมถึงนะครับถ้าเราตีด่านไปเรื่อยๆเราจะได้รับแต้มนี้มาด้วยนะครับผมซึ่งแต้มนี้ก็จะเป็นแต้มที่เรานะครับผมสามารถเอาตัวละครของเรานะครับผมไปผจญภัยข้างนอกนะครับเพื่อได้รับของรางวัลได้นั่นเองนะฮะ และทุกๆครั้งที่เราผ่านด่านได้นะครับผมเราก็จะสามารถได้รับเพชรไปฟรีๆเลยนั่นเองนะฮะเห็นปะเราสามารถกดรับได้เลยละกันนะครับนี่ดู โอ้โห แจกของกระหน่ำ summer sale จริงๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของสัตว์หางนะครับผมที่เราสามารถอัปเกรดในเรื่องของเลเวลได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นการ awake ตัวละครก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร skin นะครับผมให้กับสัตว์เลี้ยงของเราก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะฮะซึ่งณตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่2ตัวนะครับผมตัวที่3ยังไม่มีนะในการปลดล็อกตัวที่3ก็ไม่ยากครับผมเพียงแค่เราทำภารกิจนะครับผมสายฟรีก็สามารถมีครบทุกตัวละครได้นะฮะและต่อไปก็จะเป็นระบบตัวละครนะครับระบบตัวละครตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในการที่ทั่วไปครับทุกคนนะจะมีอุปกรณ์ให้เราสวมใส่นะครับผมรวมถึงนะครับผมก็จะมีในการที่อัปเกรดในเรื่องของเลเวลได้นั่นเองนะฮะนี่ก็จะเป็นการอัปเกรดเลเวลนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยผมเลเวลตันอยู่ที่100นะครับเราก็จะให้ดูเลยละกันนะสำหรับซากุระครับเห็นไหมก็จะตันเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วพอเราปลดล็อกเลเวล100นะผมก็จะมีในการฝังอัญมณีต่างๆนะครับผมซึ่งแต่ละอัญมณีเนี่ยก็จะเพิ่ม status ที่ ไม่เหมือนกันละกันเนาะโอเคถ้าตัวละครไหนเป็นสายไหนก็สามารถเลือกใส่กันได้ละกันแล้วก็จะมีในการที่อัปเกรดในการปลดล็อก limit ดาวได้นั่นเองนะครับผมซึ่งการปลดล็อก limit ดาวนะครับผมก็ต้องใช้ตัวมันเองนะรวมถึงก็จะใช้ตัวละคร5ดาวนะครับผมแล้วแต่ตัวละครที่มันจะกำหนดให้เราด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวละคร5ดาวตัวไหนก็ได้3ตัวละครนะครับในการปลด limit ทั้งเลเวลนะครับผมแล้วก็ทั้ง skill รวมถึงก็ทั้งดาวนั่นเองนะครับผมโอเคนี่ก็จะเป็นคร่าวๆของฟังก์ชันตัวละครนะซึ่งระบบตัวละครตอนนี้คือเยอะมากๆนะครับผมมีหลากหลายตัวละครมากๆนะผมให้เลือกเล่นนะฮะก็ดูดิ นี่คือระบบตัวละครนะฮะของธาตุน้ำอย่างเดียวนะอันนี้คือธาตุน้ำนะครับเห็นไหมก็จะมีตัวละครนี่ด้วยครับผมโอ้โหสำหรับมินาโตะของเรานะครับผมโอ้โหเท่จัดนะครับผมอันนี้ก็จะมีหลายธาตุครับผมเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นธาตุไฟนะครับผมก็จะมีตัวละครเยอะแยะครับผมธาตุไฟนะฮะหรือจะเป็นธาตุลมนะผมก็จะมีมากมายเหมือนกันนะครับเห็นไหมหรือว่าจะเป็นธาตุแสงนะฮะก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนั่นเองนะครับผมเห็นไหมโอ้โหนี่ครับผม นารูโตะครับผมร่างปักษาใช่ไหมนี่ผมก็จำชื่อไม่ได้จริงๆนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูนานแล้วจริงๆนะฮะลืมหลงลืมกันไปบ้าง <laughs> แล้วก็จะมีพวกซากุระนะครับผมรวมถึงก็มีซึนาเดะด้วยนะครับผมซึนาเดะร่างนี้โคตรเท่ผมบอกเลยแล้วก็จะมีธาตุมืดอีกต่างหากครับผมธาตุมืดนี่คือพลาดไม่ได้คือซาสึเกะนั่นเองนะครับผมซาสึเกะนี่มีหลายร่างมากเลยนะฮะสงสัยเป็นตัวอวยของ GM นะครับผมแล้วก็มาโดรงมาดาระนะฮะแล้วก็จะมีโอบิโตะนะครับผมอุจิวะนะครับผมฮิดันนะครับผมอันโซก็มีนะครับผมโอ้โหตัวละครเยอะจริงครับดูดิ โอ้โหสามารถมาเลือกจับจองกันได้เซสึก็มีครับผมโอ้โหตัวละครเยอะจริงหรือว่าจะเป็นตัวละครอวยของหลายๆคนครับผมอิทาจิฮะโอ้โห พี่ของซาสึเกะนั่นเองครับผมโคตรเท่ซึ่งในการสุ่มหานะครับผมเราสามารถสุ่มหาได้จากการสุ่มแบบนี้ผมในการสุ่มทั่วไปนะครับซึ่งก็จะมีการันตีอยู่นั่นเองแต่ตัวละครที่แบบ limited ขึ้นมาหน่อยนะครับมันก็จะมีตู้แบบว่ามาวนเวียนไปเรื่อยๆนะครับผมมันจะเป็นตู้ limit ของเวลานะครับผมมันก็จะวนเวียนไปเรื่อยๆนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยยังไม่มานะครับผมก็เลยสุ่มให้เพื่อนๆดูยังไม่ได้เนาะแต่วันนี้เรามีอยู่20สุ่มครับผมเราก็อาจจะหวังได้อยู่ไหมเราก็จะหวังได้อยู่ไหมเราสามารถมาส่องดูได้นะครับผมว่าแต่ละอันเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มออกตัวละครอะไรบ้างนั่นเองนะฮะผมโอเคเราสุ่มหนึ่งทีไปก่อนแล้วกันเป็นการเกาดวงทิ้งไปนะครับผมข้ามไปเลยฮะปุ๊บโอเคยังไม่ได้ครับผม เดี๋ยวเรากดแบบ10ทีไปเลยแล้วกันครับผมเป็นการ เขาเรียกรวบรวมจักระครับผมปุ๊บรวบรวมจักระไปทั้งสองฝั่งปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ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 โคตรชอบอะแบบเนี้ยดูดิโอ้โห feedback อย่างโหดครับผมโคตรเฟี้ยวโชคดีในขณะหนึ่งครับผมเป็นการสุ่มครบ3ครั้งทำภารกิจรายวันได้แล้วก็สุ่มไปเลยทีเดียวครับผมออกมาเป็น5ดาวธรรมดาคือร็อกรีแล้วก็จะเป็นซูเกสึนะครับผม5ดาวทั่วไปฮะ ไม่มีอะไรอยู่ไม่ค่อยมีอะไรครับเราข้ามไป10ทีเลยแล้วกัน เมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยเราสามารถสุ่มทีละใบได้ไหมไม่ได้ครับผมเรากดมาทีเดียวเลยแล้วก็เป็นตัวละครอะไรครับรุ่นป้าปุ๊บโอ้โหตัวเดิมเลย อะไรวะเนี่ยแม่ง เกลือจัดเลยนะครับผม พอเราสุ่มครบไปตามที่มันกำหนดเนี่ยมันแต้มครบแล้วใช่ปะแล้วก็สามารถสุ่มแบบได้เหมือนกันนะครับผมแต่เราต้องเป็น VP 3 ก่อนนั่นเองนะครับผมถึงจะได้ตัวละครฟรีและสำหรับมือใหม่นะครับผมที่เพิ่งเล่นเกมนี้นะครับผมก็ไม่ต้องกลัวไปนะครับผมกิจกรรมเกมนี้ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่างแรกคือการที่อัปเกรดเลเวลของเรานะครับผมไปให้ถึงนะครับก็ได้รับของตามทางเยอะแยะมากมายนะครับผมก็ limit อยู่ที่เลเวลถึงเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหยังมีต่อครับผมเลเวล200เลยนะฮะโอ้โหแล้วดูของตามทางผมแจกถึงแสงมืดเลยนะครับของดีแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆด้วยละกันเนาะคือแจกหนักมากๆเลยละกัน เลขอย่างหนึ่งที่จะแจกครับผมก็คือการทำภารกิจทั่วไปนะผมที่จะได้รับของตรงนี้ตามนี้เลยละกันเนาะอย่างต่อไปนะผมก็จะเป็นในการที่ทำภารกิจนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นภารกิจที่เราสามารถได้รับหยกฟรีๆนั่นเองนะครับผมก็มีทั้งในการ login นะครับผมหรือว่าเป็นการท้าทายต่อสู้นะครับผมนินจาที่กบฏนะครับผมรากขุนทรัพย์หรือบันไดนะครับอันนี้คือเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาทำได้ง่ายๆแล้วนะครับเพราะว่าเราสามารถอ่านได้แล้วนะฮะมันเป็นภาษาไทยแล้วนะครับบอกแล้วไงว่าเล่นเกมนี้ได้อย่างสบายมากขึ้นแน่นอนนะครับผมบอกเลย และผมบอกเลยว่าภายในตัวเกมเนี่ยระบบโคตรเยอะครับทุกคนดูโอ้โหไม่ว่าจะเป็นต่อสู้ arena ทำ dungeon รายวันหรือว่าการไต่หอนะครับผมคือเกมนี้มีเยอะมากๆแล้วกันนะครับผมเห็นไหมซึ่งการไต่แต่ละด่านเนี่ยคือมีเต็มมากเลยนะครับผมและแต่ละอันเนี่ยมันก็จะแจกของไปแล้วแต่อันนั่นเองนะครับผมบางรายก็จะแจกอัญมณีบางรายก็จะแจกอุปกรณ์ตัวละครบางอันก็จะแจกการปลด limit ตัวละครนะครับเห็นไหมคือระบบในเกมนี้นี่คือแบบหลากหลายมากๆเลยละกันนะครับเพื่อนๆก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้ละกันนะครับผมสำหรับเกม Naruto The Ultimate นั่นเองนะครับผม ไอตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยผมไปตะลุย arena ให้เพื่อนๆดูสักรอบนะฮะแต่ณตอนนี้ตีไม่ได้ครับผมเพราะว่ากำลังคำนวณคะแนนอยู่นั่นเองนะฮะก็ขอโทษด้วยละกันนะครับอัดคลิปถูกเวลาจริงๆเลยไอ้บ้าเอ้ยซึ่งของรางวัล arena ก็จะเป็นเหมือนเกมทั่วไปนะไม่มีอะไรนะครับผมโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้นะอย่างที่บอกไปเลยนะผมก็สามารถไปหาโหลดมาเล่นกันได้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเป็นภาษาไทยแล้วนั่นเองนะฮะและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอวันหน้าครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แหละบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.